อยู่ที่การสกัดจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดนะครับคราวนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับเห็นว่าการสกัดจับในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดบนภูเขาในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการสนธิกำลังร่วมกันระหว่างตำรวจภูธรภาค 5 และเจ้าหน้าที่ทหารนะครับซึ่งทำการสกัดแก๊งขนยาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับพบยาไอซ์กว่า 320 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 1,500 ล้านบาทนะครับแล้วก็จากเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้ก็ได้มีการวิสามัญผู้ก่อเหตุไป 1 คนพร้อมกับยึดรถจักรยานยนต์ได้ 2 คันครับ ไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้พลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตรีสมจริงกรีรองผบ.หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือนะครับหรือชื่อย่อตำแหน่งก็คือนบยส35นอกจากนี้ยังมีพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์จิตประสานผู้กำกับการสภ.แม่จันทั้งหมดนะครับเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังจากที่เกิดกรณีเจ้าหน้าที่ปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดบนภูเขาที่เป็นไร่ข้าวโพดนั่นเองครับนะฮะพื้นที่เท่าที่สังเกตดูนะผมก็พยายามดูจากภาพข่าวนะครับเนื่องด้วยนะครับภูมิประเทศบนพื้นที่แห่งนี้ก็คืออำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนด้วยก็เป็นเขตติดต่อกับหมู่บ้านแม่สลับหมู่ที่ 19 และบ้านสามแยกอีก้อหมู่ 24 ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับมีคนถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตเป็นชาย1รายและก็พบว่ามีกระเป๋าเป้กระจายอยู่ตามแนวป่าอีกด้วย เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดพบกระเป๋าที่ผู้ก่อเหตุทำตกไว้รวมทั้งสิ้น 21 ใบนะครับแล้วก็ที่สังเกตก็คือกระเป๋าเป้ที่ทำตกเนี่ยเป็นกระเป๋าใหม่แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่สัมภาระทั่วไปโดยไม่ได้ใช้กระสอบฟางนะครับที่ดัดแปลงเป็นกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าเป้สีเขียวแต่อย่างใด ทีนี้ภายในกระเป๋าก็มีห่อใบชาสีทองอักษรจีนภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาไอซ์ใบละประมาณ 15-16 ก้อนก้อนละประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับนับรวมกันได้ 323 ก้อนรวมน้ำหนักทั้งหมดก็อยู่ที่ 323 กิโลกรัมส่วนที่ศพผู้เสียชีวิตนี่นะครับพบที่มือถือระเบิดลูกเกลี้ยงจำนวน 1 ลูกจากการตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อฮอนด้าสีแดง 1 คันและรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีเขียวอีก 1 คันจึงยึดเอาไว้เป็นของกลางครับ สำหรับกลุ่มขบวนการนำยาเสพติดเข้ามาทางบริเวณแนวชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงของจังหวัดเชียงรายและนำเข้ามาชั้นในของประเทศลึกประมาณ 20-30 กิโลเมตรซึ่งหากเข้าสู่ชั้นในของประเทศไทยได้มากกว่านี้ก็จะทำให้เกิดความเสียหายไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นไปค่อนข้างทุลักทุเลโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะครับก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติการแต่ว่าจากการสนธิกำลังร่วมกันของทั้งทหารและตำรวจในครั้งนี้นะครับก็ต้องชื่นชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนี่ฮะนำมาซึ่งการจับกุมยาไอซ์ล็อตใหญ่นะครับกว่า
ค่ะ
323 กิโลกรัมสังเกตจากกระเป๋านะครับก็เป็นกระเป๋าเป้ลักษณะใหม่อย่างที่เจ้าหน้าที่ได้บอกเอาไว้
อืม
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้เป้แบบนี้ครั้งนี้ก็ถือว่านะครับพฤติการนะฮะวิธีการเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการใหม่ที่เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าได้ข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับก็ตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ทางตำรวจเนี่ย ร่วมมือกัน ทำงานกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะ ทาง ฝ่ายทหารนะครับปกครองตลอดจน หน่วยยาเสพติดที่รับผิดชอบยาเสพติดตามแนวชายแดนในทุกหน่วยนะครับสกัดกั้น มิให้การลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้าสู่ส่วนกลางของประเทศ นะครับตั้งแต่ร่วมมือกันปฏิบัติมานะครับโดยเฉพาะทางฝ่ายทหารตำรวจเนี่ยก็ได้ใช้ความเข้มแข็งนะครับ จากทราบว่าในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่และขนาดนี้นะครับมีการวิสามัญฆาตกรรมจำนวนหลายรายนะครับ จากการตรวจสอบ จากปลายปีที่แล้วจนกระทั่งต้นปีนี้นะครับ ปริมาณยาเสพติด ในการเข้า มาสู่ชายแดนประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้ตรวจสอบเนี่ยน้อยลงกว่าปลายปีที่แล้วเป็นอย่างมากผมเชื่อว่าจากการร่วมมือกันทำงานในทุกฝ่ายนะครับซึ่งโดยเฉพาะทางฝ่ายทหารซึ่งรับผิดชอบแนวชายแดนแล้วก็ในส่วนของตำรวจนะครับปกครองแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดซึ่งร่วมมือกันทำทั้งแนวชายแดนแล้วก็พื้นที่ตอนในนะครับเชื่อว่าปัญหายาเสพติดต่อไปนะครับถ้าเกิดเราร่วมมือกันแบบนี้ตลอดไปเชื่อว่าต้องลดลงอย่างแน่นอน